สวัสดีจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์จ้า ตอนนี้แหม่มอยู่สวนผักหน้าบ้านจ้ะผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูผักที่เป็นผักสวนครัว ต้นหอม มะเขือเทศ เยอะแยะค่ะแบบว่ากินแบบว่าไม่ต้องซื้อเขากินแหม อันนี้ผักกาดเขียวปีกำลังจีใหญ่ปลูกผักหนาแรงเนาะจ้ะเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ต้นขึ้นช่ายกำลังโต อืม เดี๋ยวมันจะมาเก็บมะเขือค่ะวันนี้จะไปแกง นี่ปลามะเขือเห็นไหมอู้หน่วยมะเขือเหลี่ยมม่องม่องเนี่ย ดกด้วยใจ ใบมันพังใบมันบังเฉยๆนี่ เดี๋ยวดูความดกของมะเขือก่อน ใบมันบังอาจารย์มันมันดกดกเด้อหันจะมาเก็บนี่ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูด้วยจ้ะเด้อ น้องโอ้มาถือกล้องให้ป้าหน่อยลูก อืมเดี๋ยวจะเก็บให้ดู เก็บมะเขือกันนะคะทุกคน อยู่นอร์เวย์ปลูกแบบว่าอยากให้เป็นหน่วยเป็นไอ้จนกับบ่เป็น อืมกำลังพอดีได้จ้ะนี่แม่มชอบแบบว่ากำลังแบบมีเม็ดเหลืองๆนิดๆอ่อนไปมันก็ไม่อร่อยได้จ้ะ ถ่ายตรงถ่ายลูกมะเขือที่ป้านั่นนะจ้ะเก็บ อ่า อย่าให้กล้องสั่นเด้อเดี๋ยวคนดูจะเวียนหัว นี่จ้ะโอ้ย อ่ะดูมะเขือค่ะดูมะเขือกำลังกินเลยจ้ะ ลูกใหญ่ลูกน้อยมีหมด ผักสวนครัวค่ะ
นี่ป้า ป้า
จ้า
มีอีกลูกหนึ่งตรงนี้
อีกลูกหนึ่งเลยโอเก็บให้หมดเลยใช่ไหมไม่ต้องให้มันเหลือใช่ไหมลูก โอเค นี่ไง อืมเก็บมันเลยแบบเนี้ย เก็บมันเลยจ้ะแบบนี้ อยู่นอร์เวย์เนาะอุ้ยสื่อเขาตื่นต้นมันเข้ามาตื่นต้นแบบเบี้ยๆมาแม่ต้นละร้อยห้าสิบ พอแต่ว่ากำลังกี่ออกดอกหิมะก็มา ก็ดีใจเจนปานนั้นบางบางทีก็ได้กินลูกนึง แบบว่าความภูมิใจนะ นี่จ้ะเพื่อน นี่มะเขือ มาเด้อใครอิจฉาบ่ใครอิจฉาบ่ ไหนปะบนมันอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ แล้วเขารดน้ำใหม่ๆก็นี่ใครรดน้ำเนาะอาบ่นี่ ป้าต้นนี่แม่ ต้นเดียวได้แต่เขาปลูกหลุมละต้นเนี่ย ทำไม ถ้าถ้าถ้าจะ แปดนาทีก็บอกป้าได้หนู
จ้ะ
เพราะว่า นานไปเดี๋ยวมันจี กี่ขาดไปตัดคลิป ตัดบ่เป็นไม่ใช่ดอก ดู ก็ดูดูป้าด้วยลูกไม่ใช่ว่าส่ง
ดูดูจ้าดู
คนนี่มาดูตะกร้านี่มาดูตะกร้า โอ้ยมะเขือเยอะเลยอู้ต้นนี่แม่ดกคักต้นเดียวนะจ๊ะที่เขาเขาลงหลุมละต้นนี่แม่ อ่ะมาป้าที่กล้อง อาจารย์เดี๋ยวจะให้ดูมะเขือต้นมะเขือ นี่แม่จ้ะต้นเดียวเด้ ต้นเดียวเด้นี่นี่ดูลูกมัน นี่ก็เป็นพริกขี้หนูกำลังติดดอกของ เนี่ย กำลังติดดอกของเขาเขาปลูกงามคนปลูกมือเย็นอันนี้มะเขือคืนนะคะมะเขือคืน เหลืองๆนี่กรอบค่ะกรอบ โอเคค่ะเนาะเดี๋ยวแหม่มเก็บมะเขือต่อก่อนจะเก็บให้หมดจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกำลังจะแก่ เดี๋ยวมันแก่ก่อนมันบ่อร่อย โอเคค่ะ สวัสดีนะคะลากันด้วยมะเขือต้นนี้ดีกว่าเอ๊ะเอ๊ะนี่ บ๊ายบายค่ะ
เอาสิ
สวัสดีจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์ค่ะคนโคราชบ้านเองค่ะ ไปเก็บมะเขือมาเมื่อกี้ในสวนสดๆเลยก็เลยอยากกินไอ้ซุปมะเขือ แหม่มครัวละค่ะพริกดิบหอมกระเทียมใส่ลงไปในครกนะจ๊ะเนาะ โอ้ยกระเทียมหล่น คนขัวพริกให้คือพริกหลายแต่ว่า ตามเลยจ้ะหลายโพดนี่พริกกับกับไอ้นี่เนาะ เป็นจิเผ็ดไหมนี่ อ๋อพริกอ่อนมันบ่เผ็ดเวลาเวลาเอาใส่ได้หลายก็ได้เอา ตามตามตามมะเขืออย่างสดเลยจ้ะไปเก็บในสวนมาเมื่อกี้ผักสวนครัว ตำให้มันแหลกก่อนจ้ะ เอาแบบบ้านๆเลยนะจ้ะแม่มบ่ใส่ปลาบ่ใส่งาเด้บางคนก็ใส่ปลาใส่งาเนาะ <coughs> แม่มบ่ชอบ อืม พอแล้วจ้ะตำแค่นี้ก็พอ เผื่อมันเผ็ดมาก โยโย่ ตำพอโยโย่ ใครชอบกินเผ็ดก็ตักกินตอนพริกเอา เอาอีกจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมะเขือไอ้กระเทียมมันก็แตก โอเค ได้หลายก็ใส่มะเขือเลยจ้ะ นี่ดูมะเขือแหม่มตะกอนนี่แหม่มเลือกเอาลูกใหญ่ๆมาซุป ใส่มะเขือลงไปเท่าที่เราต้องการ มะเขือบ่ต้องหวงเลยจ้ะ หลายมาก บ่ต้องหยอม หยอมก็คือว่าถนอมกินนั่นละจ้ะ กินทีละนิดละหน่อยบ่เอาได้จ้ะบ่คือตอนอยู่นอร์เวย์ สดๆบ่ได้ใส่สารอะไรทั้งนั้นในสวน รดน้ำอย่างเดียว เขาดูแลดีจ้ะ ใส่ลงไปเลยเยอะๆวันนี้จัดเต็มที่ ไม่มีกักซุปมะเขือของโปรดแหม่มจ้ะ ลงไปอีก อ่าลองดูก่อนแต่ว่ามันใส่หลายปานไรคอยดูก่อน ไฟก็ไม่ค่อยจีสว่างดอกจ้ะ ตามที่นี่ มะเขือนี่ต้มบ่ต้องให้มันเปื่อยหลายเด้อจ้ะเอาแค่แบบแบบสุก ถ้าเปื่อยหลายมันบ่อร่อย ตำแค่แตกๆ อืมน่ากินมาก ยังไม่ได้ปรุงเลยนะกินแล้วจ้า พอและจ้ะบ่ต้องเอาละมะเขือ เอาไว้ซุปวันหลังก็ได้ อืมเรียบร้อย ใส่ชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ต้องตวงจ้ะ ยาวโลดนั่นอ่ะพอ น้ำปลา ห่วยปิดน้ำปลา ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มบหม้อใหญ่ๆเลยคนลงไปนัวๆ ใส่ลงไปสองทัพพีก่อนจ้า เนื้อ ยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันก่อน <laughs> บ้านแม่มซุปมะเขือใส่มะนาวน้ำเยอะจ้ะ เพราะว่าบ้านแม่มกินเปรี้ยว เดี๋ยวให้แม่มชิมก่อน ใส่มะนาวจังหน่อยนี่มะนาวขวดปลูกเองจ้ะ เขาคั้นน้ำใส่ขวดใส่ตู้ไว้ใส่ลงไปหน่อยนึงค่ะ เพราะแต่บางคนเขาไม่ใส่ด้วยเนาะแต่บ้านแม่มใส่ก็ใส่นะจ๊ะชอบกินแบบนี้ สูตรใครก็สูตรใคร ใครบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ อืมน่ากินจ้ะ อาชิมก่อนเด้อ เดี๋ยวกินหลายคนเดี๋ยวไปเอาช้อนกลางมาก่อนถ้ากินคนเดียวนี่แบบว่าบ่ต้องใช้ช้อนกลางก็ได้ได้แหม่ม
ถ่ายมา
ฮะ
ถ่ายมา
ใช่ถ่ายเอาถ่ายให้ดูหน่อยป้าจะกินชิมกินโชว์หน่อยลูกว่ามันอร่อยยัง ตากล้องก็คือหลานสาว น้ำปลาหน่อย น้ำปลาอีกตรงนี้ก็ได้ พอค่ะ เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีเสร็จเลย เรียบร้อยค่ะไหนมีดอยู่ไหนล่ะไม่มีมีดมาให้ป้าเหรอเมื่อกี้ มามามีดอยู่ไหน ต้นหอมผักชีก็จากสวนนะคะสดๆค่ะ อยู่โคราชจ้ะ อยู่โคราชอะไรก็บ่ต้องซื้อ ถ้าบ่ปลูกเองก็ไปขโมยเข้ามาได้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ มาบ้านมีตะกล้องถ่ายให้ <laughs> ตอนอยู่นอร์เวย์มันก็บ่ได้มีตะกล้องเนาะตั้งถ่ายกินอย่างเดียวบ่ได้ถ่ายแบบตอนทำพ่อจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะซุปมะเขือฉัน เรียบร้อยอ่ะซูมมา ถ่ายมาใกล้ๆหน่อย ซุปมะเขือจ้าแหม่มจ๋านอร์เวย์นะคะเราเจอกันคลิปกินค่ะบ๊ายบาย